มาในช่วงประเด็นเป็นข่าว ผมไปพูดไปเมื่อสักครู่แล้วว่าประเด็นธงที่เราต้องพูดคุยในทุกๆวันตอนนี้เป็น day by day ในการขยับมาตรการเรื่องของการดูแลอธิปไตย
ค่ะ
ของชาติไทย ระหว่างการพูดคุยระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งรัฐบาลเองก็มีการขับเคลื่อนอยู่เป็นระยะ พร้อมกับการกระชับพื้นที่และมาตรการโดยหน่วยงานความมั่นคง
ค่ะ
อย่างเช่นทบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง 4-5 เหล่าทัพ ดังนั้นเรามาติดตามกันครับ รัฐบาลเองนะครับตอนนี้ก็ย้ำนะครับว่าการใช้มาตรการเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชานั้นคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ ความคืบหน้าครับสถานการณ์ณตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากมีความพยายามจะเจรจาระดับผู้นำร่วมกันหลายครั้งนะครับนำโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกแถลงการระบุว่า การเจรจากับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานะครับเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา ฝ่ายไทยมีข้อเสนอนำไปสู่การลดการเผชิญหน้าและสันติภาพ แต่กลับถูกปฏิเสธ ไทยจึงจำเป็นต้องเสริมมาตรการและเสริมกำลัง จากนั้นกองทัพบกครับได้ออกคำสั่งมอบอำนาจผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาและผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ควบคุมผ่านแนวชายแดนไทยกัมพูชาตามมติของสมช.ซึ่งจะดำเนินการ 4 ขั้นตอนด้วยกันครับ
ทั้งนี้ค่ะในขณะนี้เองเนี่ยการแถลงสถานการณ์จากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกลาโหมและกองทัพบก ก็ได้เรียกร้องให้กัมพูชาลดความตึงเครียดตลอดแนวชายแดนค่ะ และยืนยันว่าการควบคุมเปิดปิดจุดผ่านแดนดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของประชาชน โดยยึดหลักมนุษยธรรม และคำนึงถึงการดำรงชีวิตของประชาชนค่ะ ทั้งนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ได้ลงนามคำสั่งเปิดปิดด่านถาวร จุดผ่อนปรนการค้า แต่หากกัมพูชาเพิ่มกำลังหรือว่าเกิดการปะทะชายแดนก็ให้ปิดในทันทีค่ะ